มีสมาร์ทโฟนเครื่องเก่าอยู่ครับ ไม่มีซิมครับผม แล้วก็ แต่มีโปรแกรม โดรน DJI ไว้แล้วนะฮะ อันนี้ผมเปลี่ยนเครื่องแล้วจะมาลองดูว่า ถ้าเราไม่มีซิมเราจะใช้สมาร์ทโฟนกับรีโมทควบคุม โดรนได้ไหมนี่เดี๋ยวลองเลย แล้วก็ต้องใส่เข้าไปก่อน โอเค แล้วก็เปิดโปรแกรม DJI ที่มันมีอยู่ในเครื่อง แต่อันนี้ไม่มีซิมนะฮะ จะดูว่ามันใช้ได้เปล่า อ้าวหายไปไหนละ ลองเปิดนี่ก่อน อันนี้ก็เปิด โอเค มันก็จะเจอกับโปรแกรม DJI ที่มันมีมากับเครื่องนะครับ เปิดเลย Mini 2ใช้ได้ครับผม แสดงว่า สมาร์ทโฟนเป็นแค่หน้าจอเฉยๆ ไม่มีผลครับ ถึงไม่มีซิมอะไรก็เอามาใช้ได้ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู ได้ครับผม ลองปีนขึ้นดู ออกขึ้นได้ครับ เอาลงมา โอเค เราใช้ควบคุม หรือดูเป็นกล้องได้ครับ เพราะฉะนั้น สมาร์ทโฟนเก่าๆอย่าไปทิ้งนะครับ เอาเป็นจอดู ได้ โอเค บ๊ายบาย